มาถึงที่พักใหม่แล้วนะครับ อยู่ในเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้โห วิวหลักล้านเลยนะครับ นี่ตอนนี้ คุณพ่อกับน้องอัณยาอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืนนะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ <laughs> อัณยาใส่ชุดหนาวมาก นี่นะครับเพื่อนๆ ดูวิวนะครับ ยามค่ำคืนนะ ถ้าเผื่อเงยขึ้นไปนะครับ จะเห็นดาวนะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหม สวยมาก อัณยามีพลุด้วยลูก นี่ มีพลุด้วย นี่ไง โอ้ย สวยจังเลย โอ้โห สวยจังเลย
มันเป็นนิ้วมือเลยอ่ะ
เช้าแล้วนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะพาน้องอัณยานะครับ ไปเก็บสตรอว์เบอรี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กี่ลูกนะครับ อ่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ โอ้ ค่อยๆขึ้นมาเป็นลูกๆเลยนะ สวยมากเลย ยังพอเห็นเป็นทะเลหมอกจางๆนะครับ อากาศเมื่อคืนก็อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ หนาวมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อัณยาครับ ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับ มาเก็บสตรอว์เบอรี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราอยู่บนยอดเขาภูทับเบิกนะครับ มาเก็บสตรอว์เบอรี่นะ มีอุปกรณ์ด้วยเห็นเปล่า นี่เป็นชาวเขา นี่ของเราใบจิ๋วพอ นี่ใบจิ๋วใบจิ๋ว นี่นะครับ นี่นะ <laughs> เอาไปชาวเขา เออ เป็นเด็กดอยเลย โอ้ มีดอกซากุระด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไหมนะครับ อ่า เห็นพี่เขาบอกว่ายังมีอยู่นะ จริงๆ เขาบอกว่าผลสตรอว์เบอรี่จะออกช่วงเดือนมกรากุมภานะครับ นี่อัณยาพ่อเห็นแล้วลูกหนึ่งลูก นี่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 พ่อเห็นแล้วลูกหนึ่งนี่ทางนี้ นี่ นี่นะครับ จากต้นเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อัณยาค่อยๆเด็ดนะลูก อ่า เด็ดที่ก้านเขานะ อ่า โอเค ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ อ่า ไปต่อไปต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกมันพวกเผือกนะครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะเพื่อนๆ เนี่ยกำลังออกดอกเลยนะ เคยเห็นกันไหม ดอกสตรอว์เบอรี่นะครับ แดดออกมากำลังให้อุ่นๆเลยอ่ะอัณยาดีจังเลย ใช่ เราจะเด็ดแต่เฉพาะลูกแดงๆนะครับ พอเราเห็นว่าเป็นแดงๆอ่ะพอเด็ดไป พอเขาออกจากต้นอ่ะเขาก็จะค่อยๆแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กินได้ แต่ก่อนกินต้องทำไงก่อนครับอัณยา ล้างก่อนเก่งมาก ขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปสูงๆเลยสูงๆเขาบอกมีเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องช่วยกันดูนะครับ นี่ใครไม่เคยเห็นต้นกระหล่ำนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อให้ดูนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นใจกระหล่ำไหมอยู่ข้างในนะครับ เขาปลูกแซมกับต้นสตรอเบอรี่นะครับ นี่อันนี้โอ้อันนี้กำลังเป็นลูกเลยเห็นไหมครับ ภูทับเบิกเนี่ยครับ เด่นเรื่องต้นกระหล่ำมากเลยนะ เมื่อก่อนตอนคุณพ่อมานะ จะเป็นสวนแบบสวนเยอะๆเลยอะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับน้องๆที่มาภูทับเบิกนะครับ สามารถมาเก็บสตรอเบอรี่ได้นะ โอ้โห เต็มเลยนะครับ อ้าวโบกมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ พอได้แดดก็อุ่นๆเลยแหละ อัณยากำลังจะเก็บอีกลูกแล้วนะครับ
ได้อีกลูกนึงแล้ว
ไหนครับ อ่า ค่อยๆเด็ดนะลูก ค่อยๆเด็ด โอ้นี่เริ่มขึ้นมาสูงแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ โอ้โห เห็นวิวไหม สวยมากเลย อุ้ยอัณยานี่ลูกใหญ่
เพื่อนเพื่อนดูสิ
ไหนครับ โอ้ นี่ เก็บได้เลยนะครับ
สิ
นี่ ไหนช่วยเพื่อนดูหน่อย แบร์เพื่อนดูหน่อย ไหนครับ ไหนครับ อ่า ลูกถึงจะขาวๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักเขาจะแดงแล้วนะครับ โอ้ นี่ นี่แดงเลยแหละ นี่แต่ว่าเป็นลูกจิ๋วนะ นี่นะครับ โอ้ อยู่พร้อมกับดอกเลย เด็ดได้ลูก อึ๊บ อ่า โอเค ไหนทางไหนต่อ อันนี้เพราะว่าดิบไป อ่า โอ้โห อัณยาเห็น ตาดียังเลย อ้าว เด็ดมาลูก อ้าว นี่ โอ้โห อัณยา ลูกใหญ่ด้วย สองลูกเลย อ่า อึ๊บ อ่า อันนี้อีกลูกหนึ่ง อ่า โอเค อ้าว พอแล้ว เดี๋ยวเรามานับกันนะครับ ว่าได้กี่ลูกแล้วนะครับ อ้าว อัณยาพร้อม อ้าว นับ สาม สี่แล้ว ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วเอาแถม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 สองลูก หูนู่นอัณยา นึกไงนึกไง นี่แถวนู้นทั้งแถวเลยนะ โอ้ยอัณยาเราเจอลูกใหญ่โอ้โห นี่ลองเทียบกับอัณยาสิครับ โอ้โหอ้าวเด่นเลย โอ้โหดึง โอเคนี่ทางนี้ทางนี้มีอีก โอ้ยลูกนี้ก็ใหญ่เอ้า
ลูกนี้เป็นเหมือนแอปเปิลเลย
ใช่เอ้าดึง
ดึง
เออ โอ้โห เอาเอาอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้าย ไหนอีกลูกหนึ่ง อ้าวลูกสุดท้าย
ดึง
เอิงอ้าวอ้าวบอกเพื่อนๆหน่อยภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วครับ
เย็ด
yes โอเค โอ้เขาสบายมากเลยแต่ดูแม่สิ แม่แย่แล้วเอามาไปเร็วโอ้ยนี่เพื่อนๆกระหล่ำที่เราเห็นนะครับที่เรากินกันอยู่เนี่ยครับต้นเขาเป็นอย่างนี้นะนี่ดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ เอาไปชั่งลูกไปอ่าเดี๋ยวพี่เขาชั่งให้นะ อ่าได้เท่าไหร่ไปดูตินี่พี่เขาใส่กล่องให้พี่เขาใจดีเลยโอ้ใส่กล่องให้เลย เท่าไหร่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆจากที่เราเก็บมานะ อัณยาเดี๋ยวจะกินสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะแต่เราต้องล้างก่อนนะใช่ไหมฮะ อ่าเราขอล้างก่อนนะ โอเค มาเรามาลองชิมกันนะครับ อ้าว
กินเลยอ่ะ
อ่ากินได้เลย เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงหวานไหมโอ้เยี่ยมเลยไหนเยี่ยมให้เพื่อนๆดูหน่อย เยี่ยมนี่นะครับสดๆจากไร่เลยนะครับ อ้าวโอ้โหอร่อยจริงๆมีเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเลยเหรอโอ้โห อือหือ สดๆเลยที่หนูเก็บเมื่อกี้ อืม
สดมากเลยพ่อ
อ๋อสดมากเลยพ่ออ้าว อ้าวอ้าว อือหือ โอเค นี่โอ้โหเราได้เตารีดเยอะแยะเลยนะครับนี่นะแม่ซื้อเพียบๆเลยนะ พี่เขาชื่อไล่ไล่อรพินนะครับอยู่ที่ทับเบิกนะ นี่ มาแวะซื้อกันได้ใช่ไหมฮะ อ่า อร่อยไหมไล่พี่อรพินเนี่ยอร่อยด้วยใช่ไหมอ่าแล้วมาเก็บสดๆได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่เก็บเก็บสดๆได้เลย
โอเค
เก็บล้างแล้วแล้วก็กินได้เลย
อ่างั้นเดี๋ยวเรานี้ไปล้างต่อนะอ่าไปอัณยาไปขอบคุณพี่เขาหน่อยไป อ่าขอบคุณค่ะ